ก็ต้องกราบสวัสดีน้องๆเด็กไทยทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับผมก็วันนี้อยู่กับพี่อีกแล้วเช่นเคยนะครับผมช่อง brees channel นั่นเองนะก็วันนี้เรามาอยู่กันในเกม Garena Free Fire Thailand นั่นเองนะครับในส่วนคลิปวิดีโอนี้นะครับผมคลิปนี้นะครับพี่ก็จะมาสอนนะครับวิธีการแก้นะครับที่รอ เวลาเข้าห้องเนี่ยนะครับที่จะเริ่มเล่นเกมเนี่ยมันรอนานนะครับบางคนก็รอเป็นแบบ20นาที30นาทีนะครับวันนี้พี่ก็มีวิธีแก้ง่ายๆนะครับผมใครที่อยากรู้แล้วนะครับก็อย่าลืมดูคลิปนี้ให้จบกันด้วยนะครับแล้วก็เร็วๆนี้นะครับถ้าครบ500,000 sub นะครับพี่ก็จะแจกตัวละครนะครับ2รางวัลฟรีๆนะครับอย่าลืมไป ทำตามกติกาที่พี่ลงคลิปไว้ในช่องเลยนะครับเดี๋ยวจะอดตัวละครฟรีๆถาวรกันนะครับผมมาโอเคนะครับก่อนอื่นเลยเนี่ยเดี๋ยวพี่พาไปดูสาเหตุกันก่อนนะครับว่า เกิดจากอะไรนะครับถึงยังไงถึงรอนานนะครับสำหรับการเข้าห้องนั่นเองนะครับผมเนาะเฮ้ยเดี๋ยวพี่พาไปดูกิจกรรมมันก่อนนะครับถึงจะเข้าเรื่องดีกว่านะครับอ่ะเดี๋ยวพี่พามาดูในส่วนนี้ ตอนนี้น่าจะหายบั๊กแล้วเรียบร้อยนะครับผมสำหรับชุด1เพชรนะครับแล้วก็ skin รถนะครับผม199เพชรนั่นเองนะครับตอนนี้น่าจะหายบั๊กแล้วนะครับหรือว่าใครยังไม่หายเนี่ยก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกพี่กันด้วยนะครับแล้วก็อีกกิจกรรมนึงนะครับมีให้เก็บโทเค็นเป็นโทเค็นเงินนั่นเองนะครับเดี๋ยวพี่ขอกดรับไปก่อนนะครับนี่นะครับวันละ4โทเค็นนั่นเองสามารถเอามาแลกในส่วน skin กระทะนะครับผม skin รถสปอร์ตครับแล้วก็คูปองนะครับคูปอง Diamond Royale นั่นเองนะครับประมาณนี้เลยสำหรับกิจกรรม ที่อัปเดตเข้ามาใหม่แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับตอนนี้ก็คือหายบั๊กเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับกิจกรรมในส่วนนี้นี่ สำหรับกิจกรรมทรชนคนโลกตอนนี้สามารถเล่นเก็บโทเค็นทองคำแท่งได้แล้วนะครับก็อย่าลืมมาเก็บโทเค็นกันด้วยนะครับสำหรับกิจกรรมตัวนี้เล่นง่ายๆนะพี่สอนไปในช่องเป็นที่เรียบร้อยแล้วแหละนะครับอ่ะก็ทำตามพี่ได้เลยเนาะทีนี้พอประมาณนี้นะครับสำหรับกิจกรรมที่เข้ามาใหม่แล้วก็อัปเดตใหม่ล่าสุดสำหรับกิจกรรมที่นะครับยังบั๊กอยู่นั่นเองนะครับทีนี้เดี๋ยวพี่จะพามาดูสาเหตุกันดีกว่านะครับว่านะครับทำไมถึง เข้าห้องนานนั่นเองนะครับรอห้องจะเข้าห้องเล่นเนี่ยนะครับทำไมถึงรอเวลานานนั่นเองนะครับไปเราไปดูกันเลยนะครับผมโอเคนะครับตอนนี้เราก็อยู่ในเว็บ pkspace.com เป็นที่เรียบร้อยนะครับผมตอนนี้มีโปรโมชั่นพิเศษก็คือเติม500บาทขึ้นไปรับฟรีๆ500บาทฟรีเลยนะครับผมโปรโมชั่นนี้เนี่ยมีจำนวนจำกัดนะครับช้าหมดอดได้เลยนะครับลิงก์สมัครลิงก์สุ่มอยู่ใต้คลิปวิดีโอนี้เลยนะครับพอกดลิงก์เข้ามาแล้วเนี่ยให้เรากดที่สมัครสมาชิกตรงนี้ได้เลยนะครับนี่นะครับแล้วก็ล็อกอินด้วย Facebook ได้เลยง่ายๆนะครับผมโอเคนะครับพอล็อกอิน Facebook เสร็จให้กดกลับมาหน้าแรกเหมือนเดิมนะครับแล้วก็เลื่อนมาข้างล่างครับผมแล้วก็กดที่เติมเครดิตตรงนี้นะครับแล้วก็ให้เราโอน wallet ไปที่เบอร์ 0648985233 แล้วก็ใส่เบอร์ wallet ของเราเข้าไปนะครับแล้วก็จำนวนเงินที่โอนไปตามงบน้องๆเลยนะครับผมแต่พี่แนะนำคือเติม500บาทขึ้นไปเราจะได้ฟรี500บาทฟรีเลยนะครับพอโอนเสร็จใส่เบอร์เสร็จก็กดตรวจสอบยอดเลยเครดิตก็จะเข้าแบบพี่เลยนะเห็นไหมพี่เติมไป500บาทคือจะได้รับ500บาท500เครดิตฟรีนั่นเองนะครับพอเครดิตเข้าแบบพี่แล้วกดมาที่หน้าแรกเหมือนเดิมนะครับทีนี้ ใครนะครับที่อยากได้ ID ท่าปักธงนะเซิร์ฟไทยนะพี่แนะนำเลยนะครับสุ่ม ID ท่าปักธงไม่มีเกลือ 100% นะครับแล้วก็จะมีเกมเศรษฐีรุ่นของเทียบที่อัปเดตเข้ามาใหม่นะครับนี่รอบละ20เครดิตเท่านั้นมี ID ท่าปักธงสุด rare เซิร์ฟไทยอยู่ด้วยนะครับพอเราสุ่มได้ ID ท่าปักธงแล้วเนี่ยให้เรากดมาที่ติดต่อตรงนี้นะครับผมมันก็จะเด้งไปหน้าแฟนเพจเขานะครับผมเราก็ทักไปบอกเขาเลยว่า เราสุ่มได้ ID ท่าปักธงเองเขาก็จะส่งให้ภายใน5นาทีเลยเป็น ID เซิร์ฟไทย 100% เลยนะครับผมรีบๆเลยนะครับผมโปรโมชั่นรับ500บาทฟรีแจก500เครดิตฟรีมีจำนวนจำกัดนะครับช้าหมดอดได้เลยนะครับลิงก์สมัครลิงก์สุ่มอยู่ใต้คลิปวิดีโอนี้เลยนะครับผมโอเคก่อนอื่นเลยเนี่ยเดี๋ยวพี่จะพามาดูในส่วนสาเหตุที่ทำให้นะครับผมเข้าห้องได้ช้านะครับผมนะก็คือนะครับผม GM เนี่ยก็คือประกาศตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะครับว่าวันนี้ก็คือวันเมื่อวานนะครับ GM ได้ stream ตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะครับผมวันนี้แยกคอมกับมือถือแล้วนะครับผมนะแยกคอมกับมือถือแล้ว หมายความว่านะครับเวลาเราจับคู่เนี่ยนะครับสาเหตุที่รอนานก็คือมือถือจะจับคู่กับมือถือนะครับแล้วก็คอมเนี่ยจะจับคู่กับคอมนั่นเองนะครับผมมันเลยช้านะครับผม โอเคนะครับก็ตามนั้นแหละนะครับผมก็คือถ้าเรานะครับผมเล่นในคอมเนี่ยก็จะจับคู่นานหน่อยเพราะว่าในคอมเนี่ยคนเล่นไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับไม่สู้เหมือนแบบ มือถือนะครับมือถือค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะครับเวลาจับคู่ก็ ค่อนข้างไวนะครับนั่นเองนะครับผมส่วนวิธีการแก้ก็ง่ายๆครับผมสมมตินะครับผม วิธีแก้ก็ง่ายๆเลยนะครับเราเล่นแบบคู่ก็ได้นะครับแล้วก็ เชิญเพื่อนนะครับที่เล่นมือถือเนี่ยนะครับมาเล่นกับเรานะครับก็จะคะกันนะครับในคอมแล้วก็มือถือนั่นเองครับเวลาจับคู่เนี่ย มันก็จะสุ่มหาคอมกับมือถือ ให้เรานั่นเองนะครับเวลาก็จะได้ไวขึ้นเวลาเราจับคู่นั่นเองนะครับประมาณนี้หรือว่าจะ ไปโหมด4ไปโหมดทีมก็ได้นะครับแล้วก็เชิญเพื่อนมาหรือว่าใครไม่มีเพื่อนสามารถนะครับเราก็นี่เลยกดรูปธงตัวนี้นะครับเราก็กดส่งนะครับมันจะเข้าไปในแชทโลกตรงนี้ นี่แชทโลกตรงนี้เพื่อนก็จะเข้ามาเห็นไหมกดลิงก์เราเข้ามาก็จะเข้ามาเป็นทีมแบบนี้นะครับนะเนี่ยก็ แต่ละคนเนี่ยเห็นไหมก็ไม่ได้เล่นในคอมนะครับผมเวลาเราจับคู่เนี่ยก็จะไวมากขึ้นนั่นเองนะครับผมนะแต่ว่าถ้าคอมทั้งหมดเนี่ยก็ น่าจะช้านิดนึงแต่ว่าน่าจะไวอยู่มั้งพี่ก็ไม่แน่ใจนะครับใครที่ไปลองแล้วเนี่ยก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกพี่กันด้วยนะอันนี้ก็จะเป็นวิธีการ แก้เบื้องต้นนะครับแก้ง่ายๆเลยนะครับก็คือเราจับคู่แล้วก็หาเพื่อนที่เล่นในโทรศัพท์มือถือนะครับผมนะส่วน วิธีที่ให้มันช้านะครับที่มันช้าเกิดปัญหาอยู่เนี่ยก็คือเวลาเราโซโล่เดียวเนี่ยแล้วไปคอมคนเดียวเนี่ยนะครับช้าแน่นอนนะครับพี่ลองแล้วนะครับช้าแน่นอนจับเวลาไปประมาณสัก5นาที10นาทีได้เลยนะครับบางคนแบบ ครึ่งชั่วโมงก็มีนะครับเห็นน้องๆทักมาหาพี่นะครับหรือว่าใครนานกว่านี้ก็จะลืมคอมเมนต์บอกพี่กันด้วยใต้คลิปนี้เลยนะครับผมนะสำหรับวิธีแก้พี่ก็บอกไปเมื่อกี้เลยนะครับง่ายๆนะครับง่ายๆคือ GM เขาได้บอกแล้วนะครับว่า นะครับผมตั้งแต่เมื่อวานคือแยกคอมกับมือถือนะครับนั่นเองนะครับผมแยกแบบจริงจังเลยอะนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับใครที่ ไปดันแรงแล้วเจอแต่บอทนะครับผมอย่าลืมคอมเมนต์บอกพี่กันด้วยนะครับน่าจะบั๊กอยู่นั่นเองนะครับส่วนแต้มนะครับที่พี่ทำคลิปไปเมื่อวาน GM ก็ได้ตอบไปแล้วแหละนะครับก็คือทีมงานเขากำลังตรวจสอบนะครับผมนะเนี่ยเห็นไหม ยังไงเนี่ย พี่ลงไปตอนไหนเดี๋ยวพี่ดูก่อนนะ อยู่ไหนวะเนี่ยสถิติแรงทำไมไม่มีอ่ะ อยู่ไหนวะ พี่ได้ที่2อ่ะพี่ได้ที่2แต่ลบติดลบอ่ะคิดเอานะครับแบบพี่งงเลยอ่ะ ติดลบเฉยนะครับผม ดันแรงอ่ะใครเป็นบ้างอย่าลืมคอมเมนต์บอกพี่กันด้วยแล้วก็ที่สำคัญบอทแม่งยิงโคตรแรงบอทเลเวล99หรือเปล่าวะพี่เข้าไปแบบ ยังไงมี32คนอ่ะเข้าไปดันแรงอ่ะทีนี้แม่งบอทแม่งยิงโคตรแรงนะครับผมแบบ นึกว่าคนปกติอ่ะแต่เวลาวิ่งอ่ะเป็นบอทเลยแหละนะครับแต่ว่ายิงโคตรแรงนะครับก็จะประมาณนี้แหละนะครับสำหรับวิธีการแก้ไขนะครับผมก็เอาย้ำกันอีกรอบก็คือถ้าเราไปคนเดียวเนี่ยถ้าเล่นแบบคอมเนี่ยนานนิดหน่อยนะแต่ว่ามือถือไม่แน่ใจว่าไวหรือเปล่าใครที่เล่นมือถือแล้วไปแบบโซโล่เนี่ย ก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกพี่กันด้วยนะครับแล้วก็ในส่วนคู่นะครับแนะนำให้เชิญเพื่อนนะครับผมชวนเพื่อนไปด้วยนะครับที่เล่นกับมือถือนั่นเองจะจับคู่ไวขึ้นนั่นเองนะครับ4ทีม4ก็เหมือนกันนะครับทีม4ก็เหมือนกันให้ค่ากับโทรศัพท์นะครับเราจะได้จับคู่ได้ไวขึ้นนั่นเองนะครับก็ประมาณนี้แหละนะครับสำหรับวิธีการแก้การจับคู่ให้ไวขึ้นนั่นเองนะครับจะได้ไม่รอนานน่าเบื่อนั่นเองนะครับหลายคนบ่นในกลุ่มนะครับหรือว่าทักมาหาพี่เยอะเลยพี่ก็มาสอนวิธีแก้ให้นะครับง่ายๆนิดเดียวนะครับใครที่คิดว่ามีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปวิดีโอหน้าแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ลาตัวไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ